สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่รายการจิตอาสาพัฒนาค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียง912 FM 99.10 MHz วิทยุออนไลน์แล้วก็วิทยุออนโมบายด้วยค่ะจะเจอกันเป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา 13 นาฬิกาจนถึงเวลา 14 นาฬิกาค่ะสำหรับจิตอาสาพัฒนาในวันนี้ค่ะก็นำในส่วนของโครงการศูนย์สาธิตการเกษตรแบบผสมผสานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทมาฝากคุณผู้ฟังค่ะซึ่งสำหรับโครงการศูนย์สาธิตการเกษตรแบบผสมผสานอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ค่ะมีความประสงค์เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินั่นเองซึ่งทางด้านของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะได้รับมอบเมื่อเดือนเมษายน 2543 และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชดำริให้พัฒนาที่ดินเป็นศูนย์สาธิตการเกษตรแบบผสมผสานโดยใช้หลักการแนวคิดทฤษฎีใหม่มาดำเนินการทางการปฏิบัติด้วยนั่นเองค่ะสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะ